ทริคทำความสะอาดห้องนอนให้เนี๊ยบฉบับมีฝนจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็เป็นวันว่างๆอีกวันหนึ่งของฝนนะคะวันนี้กะว่าจะทำความสะอาดห้องนอนสักหน่อยแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะเลยอยากจะมาแชร์ทริคทำความสะอาดที่เร็วแต่สะอาดมากขึ้นกว่าเดิมนะคะสำหรับแม่ๆคนไหนที่มีเวลาน้อยเนี่ยก็สามารถทำได้เพียงแค่มีตัวช่วยตัวนี้ค่ะ จากเมื่อก่อนเราจะทำความสะอาดเครื่องนอนทั้งทีเนี่ยเราก็ต้องตีก่อนใช่ไหมคะแม่ๆตีหมอนตีผ้าห่มตีฟูกพอตีเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องแบกจ้ะแบกออกไปตากแดดเพื่อเราอยากให้มันสะอาดมากที่สุดใช่ไหมคะแต่เดี๋ยวนี้ฝนไม่ทำแบบนั้นแล้วนะฝนใช้เครื่องตัวนี้ค่ะเครื่องดูดไรฝุ่น Mattress Cleaner ของ Iris Ohyama นะคะรุ่น ไอ ซี เอฟ เอส ซี สอง ตัวนี้ค่ะตัวนี้เนี่ยจะช่วยให้แม่ๆประหยัดเวลาในการทำความสะอาดเครื่องนอนไม่ว่าจะเป็นผ้าปูที่นอนหมอนผ้าห่มไปได้อีกเยอะเลยค่ะแม่ๆรู้ไหมคะว่าเตียงนอนที่เรานอนอยู่ทุกวันเนี่ยเห็นสะอาดสะอาดแบบนั้นนะมันไม่ได้สะอาดแบบที่เราคิดนะคะเพราะว่าพวกไรฝุ่นที่ทำให้เกิดอาการแพ้เนี่ยมันก็จะแอบซ่อนอยู่ตามหมอนผ้าห่มผ้าปูที่นอนนี่แหละค่ะและสิ่งที่น่ากลัวสุดๆไปเลยนะคะนั่นก็คือเจ้าพวกนี้เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะแต่ว่ามันก็ยังทำให้เราเกิดอาการแพ้ได้นะคะอย่างเช่นอาการคันตาคัดจมูกน้ำมูกไหลน้ำตาไหลนะคะหรือว่าบางคนเนี่ยแพ้มากๆอย่างเช่นริวคินกับป๊าป๊าเนี่ยก็จะมีผื่นแดงขึ้นทั้งตัวได้เลยค่ะส่วนการใช้งานของเครื่องนี้นะคะแม่ๆก็ใช้งานไม่ยากเลยง่ายมากๆเลยนะคะเพียงแค่แม่ๆนะคะกดปุ่มเพื่อเริ่มการใช้งานนะหลังจากนั้นเนี่ยก็สามารถปรับองศาได้ตามที่เราต้องการเลยนะคะเครื่องตัวนี้นะคะจะมีระบบตีฟูกที่มีแรงสั่นมากถึง หกพัน ครั้งต่อนาทีนะคะทำให้สามารถดูดพวกแมลงตัวเล็กๆหรือว่าซากแมลงต่างๆนะคะรวมไปถึงพวกไรฝุ่นที่ฝังลึกลงไปในที่นอนของเรานะก็สามารถดูดเข้ามาในเครื่องนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆเลยค่ะนอกจากนั้นนะคะยังมีอีกอย่างหนึ่งที่ฝนชอบมากๆเลยในเครื่องตัวนี้ก็คือเขาสามารถตรวจจับปริมาณฝุ่นที่เราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าได้นะคะอย่างเช่นถ้ามีปริมาณฝุ่นมากเนี่ยก็จะเป็นสีแดงค่ะปานกลางก็จะเป็นสีเหลืองหรือว่าถ้าสะอาดเลยนะคะก็จะเป็นสีเขียวค่ะส่วนหัวดูดของเครื่องตัวนี้นะคะจะใช้ระบบหมุนไซโคลนค่ะก็คือแรงดูดเยอะสามารถดูดบนผ้าปูที่นอนได้เลยนะคะซึ่งความร้อนของเครื่องนะคะก็จะทำให้ที่นอนหรือหมอนที่ดูดแห้งและไม่อับชื้นค่ะประหยัดเวลาแล้วก็ไม่ต้องออกแรงเยอะด้วยนะและที่ฝนชอบอีกอย่างหนึ่งของเครื่องนี้นะคะแม่ๆก็คือตัวเครื่องเขาเนี่ยน้ำหนักเพียง หนึ่งจุดหก กิโลกรัมถือว่าเบามากๆเลยนะคะแม่ๆสามารถถือทำความสะอาดทั้งวันได้เลยไม่มีเมื่อยแน่นอนนะคะส่วนเรื่องความปลอดภัยหายห่วงได้เลยค่ะตัวนี้นะคะได้รับคุณภาพมาตรฐานแบรนด์ญี่ปุ่นเลยค่ะโอเคค่ะหลังจากที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าสิ่งที่อยู่ในหมอนผ้าห่มผ้าปูที่นอนที่เรานอนทุกวันเนี่ยมันจะเยอะแค่ไหนเดี๋ยวไปแกะดูพร้อมๆกันค่ะ นี่ทุกคน โอ้โห ทุกคนเยอะมากๆเลยนะคะ นี่เรานอนกับไรฝุ่นพวกนี้ทุกวันเลยเหรอเนี่ย เพราะฉะนั้นนะคะแม่ๆก็อย่าลืมที่จะทำความสะอาดที่นอนของตัวเองบ่อยๆกันด้วยนะคะ ทีนี้เตียงของเราก็จะไม่มีฝุ่นแล้วนะคะ มันก็จะเหมือนกับเราได้ที่นอนใหม่ในทุกวันเลยริวคินก็จะสามารถกระโดดเล่นบนที่นอนได้แบบไม่ต้องกลัวไรฝุ่นด้วย ถ้าแม่ๆคนไหนสนใจนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางนี้เลยนะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องไปก่อนแล้ว ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ